สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน แป้งล่ำ นะครับ จะตามแม่ไปงานลำแล้วนะครับ
ไปรำกับแม่แล้วไม่ยอมละ แม่ต้องจอดรถคอยเนี่ย
เอาถือไว้ให้หน่อยดิ ไป
แม่ต้องจอดรถรอเลยเนี่ยแม่ไปไม่ได้วิ่งตามตูดแม่เลยเนี่ย
เร็วๆกินนมไป ไปมอเร็ว มอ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 เลยเร็ว ไป
วิ่งตามหลังแม่ต้อยๆเลย
มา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 
<laughs>
ไปไป ไปเดี๋ยวพ่อพาไปเดินเล่นไป มาไปพ่อพาไปเดินเล่นไป เดี๋ยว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 ไปไหนพ่อพาทางนี้นี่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 ทางนี้ทางนี้นี่ไป เร็วเนี่ยไปแล้ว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 อย่าไปแล้วไปแล้วนี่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  อันนี้เดี๋ยวพ่อชงนมให้มานี่ก่อนเร็วๆ มานี่ก่อนเดี๋ยวพ่อชงนมให้มานี่ก่อน เร็วๆมานี่ก่อน นะครับเดี๋ยวเอาแป้งร่ำไปมัดไว้ก่อนนะ เอาแป้งร่ำไปมัดไว้ก่อน อย่าเพิ่งหยอก นะครับ เดี๋ยวไปมัดไว้ทางนี้มานี่แล้วมา มาแล้ว มาแล้ว ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ ไปเลยเลยเลยไปกินหญ้าก่อนไปกินหญ้าก่อนไปกินหญ้าก่อนทางนี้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 นี่นี่นี่ อ่ะกินหญ้าก่อน ตึง <laughs> นะครับพอดี นะครับจะป้อนนมแป้งล่ำนะครับจะป้อนนมเลยต้องเอาเขามามัดไว้ก่อนเมื่อกี้นี้นะครับนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปเตรียมนมแป๊บหนึ่ง กำลังรอนมนะครับช่วงนี้ให้เขาออกมาเดินเล่นแล้วก็เล็มหญ้าไปพลางๆนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะ FC นี่ครับอากาศยามเย็นน้ำยามจะเข้าหน้าหนาว นี่ครับ ตกค่ำมานี่ก็เริ่มเย็นแล้ว นะเริ่มเย็น แป้งล่ำ แป้งล่ำ แป้งล่ำเอ้ย นี่ครับ อันนี้เดี๋ยว ช่วงที่รอนมนี่ก็ให้เขาเดินเล่นออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย นะครับ ให้ออกมากระปี้กระเป๋าร่างกายก่อน ทั้งวันแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะให้นมทีเดียวเลย กำลังอุ่นนมนะครับกำลังอุ่นนมแป๊บหนึ่งต้องอุ่นก่อน นะครับ เพราะว่านมไปเอามาจากที่ฟาร์มเขารีดเขาก็แช่เย็นไว้ให้ นะครับ ถ้าอากาศเย็นๆนี่จะให้กินให้น้องกินนมเย็นๆไม่ได้ นะครับ ใช่ไหม เล่นอะไรลูก ฮะ ไหนหมดนะ ตะลึง <laughs> ตะลึงติดเชือก <laughs> ไปไม่ได้ติดเชือกเอาวิ่ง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 ตึง <laughs> เดี๋ยวพ่อแกะให้ก่อน นะครับ ช่วงรอนมนะครับให้เขาเล่นแป๊บนึงก่อน อ่ะพ่อแกะเชือกให้ละ วิ่ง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 ไป วิ่งตามครับวิ่งตามครับวิ่งตามครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เข้ามุ้งนมอยู่นี่นมอยู่นี่ นมอยู่นี่นี่นี่นมอยู่นี่ นมอยู่นี่อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งกระโดดกระโดด เดิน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  เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนเอาวิ่ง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 เอารอนมรอนมอยากกินนมอยากกินนม อยากกินนมอยากกินนม อยากกินนมอยากกินนม นะครับ ทำความสะอาดร่างกายนะครับ อยากกินนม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  นมอยู่ทางไหนนมอยู่ทางไหนนมอยู่ทางไหนอ่ะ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  ทางนี้ไม่เอานะสายยางไม่เอาเลย ไม่เอาเลยสายยาง นู่นนมอยู่นู่นหน้ารถนู่นนะ อ่ะวิ่ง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  เอาวิ่งวิ่งอ่ะเดี๋ยวพ่อป้อนนมก่อน นี่เห็นนมแล้วแป้งลำเห็นนมแล้วนะครับเห็นนมแล้ว นี่เขาเห็นนมแล้วนะครับ ก็จะเย่ไปกินนมครับไหนนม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  นมอยู่ไหนเห็นนมยัง เห็นนมยัง ก็จะป้อนนมแป้งล่ำเลยนะครับป้อนนมเลยนมอุ่นแล้ว ป้อนนมก่อนแล้วก็พาไปเดินเล่นวันนี้สนุก นะครับวันนี้มาไว นะครับเดี๋ยวจะป้อนนมแป้งล่ำก่อน เขาได้กินนม แป้งล่ำอยากกินนมแล้วใช่ไหม แป้งล่ำหนูอยากกินนมแล้ว นี่ไป เชือกพันขา เดี๋ยวพอดูที่เชือกกันนะเดี๋ยวมันจะพันขาเนี่ยเอาขาขึ้นก่อนนั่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 น เอาขาขึ้นมันจะเหยียบพ่อละขาน่ะเอาขาขึ้นก่อน ขาเนี้ยขาเนี้ยขาเนี้ยเอาขึ้น ขึ้นอีก ยังเอาขาขึ้นก่อน อย่าไป กินนมครับ วิเย็น นะครับอุ่นไม่ทัน มันจะกระวนกระวายทำไมเนี่ย อีกหน่อยนึงยังไม่หมดเลยเนี่ย ยังไม่หมดเลยยังเหลืออีกหน่อยนึงเนี่ย เดี๋ยวขยับไปก่อนสิ ขยับไปก่อน อ่ะ เราให้สุดเชือกไปเลย ดูครับ ดูนะ FC ดูแป้งล่ำ เกินไปจริงๆนะ โอ้โห ดูครับเกินไปไหม เวลาหิวนี่หิวแบบจัดๆเลย ต้องเอาเชือกมัดไว้เวลาเขากินนะครับไม่งั้นเขาดิ้นแบบโอ้โห คือไม่อยู่นิ่งอ่ะ นะครับ จะเดินจะวิ่งจะอะไรอ้อมอยู่กินนม ครับ นี่หมดเลย หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วนะครับ3 ขวด นะครับ หมดแล้ว3 ขวดนะครับโอ้โหเดี๋ยวคราวนี้ก็จะพาเขาไปเดินเล่นนะครับหลังจากกินนมเสร็จก็พาไปเดินเล่นออกกำลังกายก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ